สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอ๊อฟจะเป็นยูทูบเบอร์นะฮะ แล้วก็วันนี้จะเป็น EP ที่เราจะมาตกปลาหมึกกัน จะให้ชื่อตอนว่า อ๊อฟจะตกหมึก เราอยู่กันที่แสมสารครับอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีครับวันนี้แดดเปรี้ยงๆเลยนะฮะ ในเวลาประมาณบ่าย 4 โมงนะฮะ แดดแรงมากนะครับ เหมือนซ้อมตกนรกนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เพื่อผลงานปลาหมึกเราจะเอาปลาหมึกมาให้ทุกท่านได้รับชมกันว่ามันจะมีตัวไหมนะครับ หลายคนเคยเห็นแต่การตกปลาหมึกที่ต้องนั่งเรือออกไปใช่ไหมครับ นั่งสปีดโบ๊ทออกไปนั่งเรือใหญ่ออกไปตกหมึกกลางทะเลใช่ไหมฮะแต่เชื่อไหมครับว่าชายฝั่งนะครับ หรือ ที่เรียกกันว่าตกหมึกชายฝั่งเนี่ยมันก็มีตัว ลืมบอกไปครับวันนี้เราอยู่กันที่แม่บังอรโฮมสเตย์แสมสารนะครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันว่าที่นี่จะมีบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง รับชม
บีบหลังมือแนบกระซิบเบาๆไม่ได้นอน ฉันจะพาเธอไป
ครับจากที่เราลองตกกันตอน4 โมงเย็นนะฮะแล้วแดดมันร้อนมากเลยก็ไม่มีตัวเข้ามาด้วยเดี๋ยวเรามาลองตกตอนนี้กันตอนนี้นะฮะเห็นฟ้ายังสว่างอยู่จริงๆก็จะทุ่มหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวลองดูกันว่าจะได้ตัวไหมไปลุ้นกันครับไป จะตกมาตอนนี้ทุ่ม 14นะครับก็ยังไม่มีอะไรมาจับเหยื่อยังเงียบอยู่ฮะเดี๋ยววันนี้ก็จะทำคอนเทนต์ตกหมึก 12 ชั่วโมงพรุ่งนี้ผมจะเลิกตกหมึกตอน 7:30 <laughs> เดี๋ยวมาดูกันจะรอดไม่รอดนะเดี๋ยวพบกันเป็นกำลังใจให้ สำเร็จแล้ว <laughs> ตัวแรกมาแล้วครับตัวแรกมาตอน สองทุ่มครึ่ง สองทุ่มยี่สิบเอ็ด นะฮะหลังจากที่ตกมาตั้งแต่ตอนประมาณทุ่ม จะมาทุ่มกว่าๆตัวแรกมาฮะตัวเล็กหน่อยแต่ก็น่ารักดีไซส์กำลังกินนะครับโอเคเดี๋ยวลุยกันต่อคืนนี้ยาวไกลไปเลย มาครับจากที่เราได้ปลาหมึกเมื่อสักครู่นี้กันที่ปลายสะพานนะฮะทีนี้ก็จะเอามาซาซิมิกันแบบสดๆตรงนี้เลยนะฮะนี่คือจากปลายสะพานเลยนะสังเกตที่ตัวนี่ใสมากเลย นะครับถึงจะตัวเล็กหน่อยแต่อ่ะพอทานได้สนุกๆนะครับมาลองดูกัน ไกลๆเลย ขั้นตอนแรกนะฮะเราตัดตรงเส้นประสาทก่อนนะครับให้เขาตายสนิทนะฮะ หั่นไปเลยไม่ต้องให้คอขาดนะฮะหลังจากนั้นเราพลิกมันขึ้น นะครับ ขั้นตอนนี้อันนี้สำคัญฮะถ้าเกิดเราใช้มีดเนี่ยดีก็จะแตกหมึกเขาจะเละเทะนะฮะอันนี้ก็จะใช้กรรไกร นะครับซอก มองชัดไหมครับมาเข้ามาใกล้หน่อยไหม นะครับซอกตัดครับชึบคืบคืบคืบนะฮะ ระวังหน่อยนะครับระวังมือด้วยนะฮะแล้วก็ระวังว่าดีเขาจะแตก เรียบร้อยครับจากนั้นนะฮะลองดูฮะ เห็นไหมสวยงามดีไม่แตกนะครับถอยนิดนึง อ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับ นั้นนะฮะเราก็ใช้มีดนะฮะ แยก สันหลังเขาออกเลย ระวังนะใจเย็นนะใจเย็นถ้าตอนนี้ใจเย็นจริงอะถ้าดีเขาแตกเนี่ยคือเละเทะนะฮะ ส่วนหัวนะครับ ถ้าเราจะทานก็ตัดปลาตัดปากตัดปลาตัดปากนะครับ แต่นี่เราจะทานกันแค่นี้นะครับ มาลองชิมกัน
ยืนถ่ายวิดีโออยู่อ่ะหนูก็สะท้อนหัวใจป่ะ
อันนี้คือนะฮะแขกผู้มีเกียรตินะฮะแม่ผมเองนะครับ จะชิมเป็นคนแรกนะฮะ มับเขาให้
อืม
เป็นไงครับ
อร่อย
นั่นฮะอร่อยครับ
โอเค
โอเคนะฮะ ไปครับคนต่อไปครับ
เอาว่ะ ทำ
อันนี้คือพี่สาวของพี่เหว่าวนะฮะ ชิ้นต่อไปครับ เนื้อขาวๆใสๆกันฮะจะบอกว่าหมึกแบบนี้ครับจะไม่มีคาวเลยนะฮะกลิ่นคาวคือจะไม่มี
ไม่มีกลิ่นเลย
จะหวานและกรอบนะฮะจะเหลือแค่ความหวานและความกรอบเท่านั้น มับด้วยความรวดเร็ว หันหน้าครับหากล้องครับ ดีกว่าที่คิดไหมฮะ
โอเค
นั่งไม่โอเคฮะ <laughs> อร่อยไหมฮะ
อะไร
ไปอ้วก <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปให้คนปลายสะพานชิมกันดีกว่านะครับไปครับช่วงออฟอยากเล่าให้ฟังนะครับ คือเมื่อสักครู่นี้ตอนที่ได้ตัวแรกอะ หลังจากที่แบบ หมึกนะฮะมันจะเข้ามาบริเวณไฟเพื่อจะกินลูกปลาลูกปลาเข้ามาเพื่อกินแพลงก์ตอนใช่ไหมฮะ มันเหมือนห่วงโซ่อาหารนะครับ ทีนี้เราก็ตีโยเนี่ยออกไปนะครับให้มันพ้นแนวไฟนิดนึงหรืออาจจะตีออกไปไกลๆก็ได้ครับ แล้วก็เจอตึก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 เข้ามานะครับ หมึกตัวแรกที่ได้นะมันตามเหยื่อเข้ามา มันตามเหยื่อเข้ามาจากระยะประมาณ 4-5 เมตรข้างหน้าครับว่ายตามเข้ามา มันคงว่ายเข้ามามองฮะ แต่เขาไม่จับทันทีนะฮะ เล่นตัวอยู่เหมือนกัน ดึงยื้อดึงยื้ออยู่ประมาณ 2-3 รอบเขาใช้หนวดหาไอ้หนวด2เส้นที่ไว้ล่าเหยื่อครับจับโยผมอะ2รอบ แต่จับโดนตัวโย จับไม่โดนตัวชบานะฮะ ก็เลย ยื้อยุดฉุดกระชากไปอยู่สักพักหนึ่งนะฮะ เขาก็ไม่หลงกลนะฮะ จังหวะ คนเห็นมีคนที่มาตกด้วยกันนะเห็นก็เลยช่วยกันโยนโยไปใกล้ๆตัวเขาอาจก็ตกใจวิ่งออกไปข้างนอกกลับไปที่เดิม ผมก็รอให้คนสงบสักพักหนึ่งแล้วผมก็ตีเรียกมันกลับเข้ามามันตามมาฮะมันตามเข้ามาอีกรอบหนึ่ง ทีพอมันตามเข้ามาเนี่ย ผมก็อยู่เงียบๆไปทีนี้ใช่ไหมผมลองสลับกลยุทธ์คือตอนแรกเนี่ย ผมจะลอยเหยื่อไว้ระดับที่เขามองเห็นพอเขาสนใจเนี่ย ผมก็จะนิ่ง แต่เขาไม่ยิงหนวด เขาเหมือนว่าไม่ถ้าเหยื่ออยู่เฉยๆกูไม่กินนะฮะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยเปลี่ยนแผนนะฮะ เจิกเหมือนอยู่บนเรือฮะยกขึ้นปล่อยยกขึ้นปล่อยยกขึ้นปล่อยประมาณ 4-5 ครั้ง ได้ผลนะ จับครับจับติดโยจับติดชบาแน่นเลยแล้วก็ได้ตัวอย่างที่เห็นนะครับ เนี่ยคือเทคนิคการตกปลาหมึกชายฝั่งนะครับจริงๆแล้วมันก็จะมีขั้นตอนที่ซับซ้อนขึ้นมาอีกนิดนึงคือถ้าหมึกไม่เข้ามาอยู่ใกล้ๆชายไฟหรือว่าใกล้ๆไฟนะ ตีไปเรียกเข้ามานะครับแล้วก็นี่เนี่ยอันนี้ผมจะขอ เล่าให้ฟังถึงโยที่ผมใช้นะครับนี่ตัวนี้ฮะ มองเห็นไหมครับ แสงอาจจะน้อยนะหรืออาจจะโฟกัสไม่ติดเห็นไหม นะตัวเนี้ย เป็นโยทีเด็ดของผมเลยนะครับถ้ามาแสมสารเนี่ยผมจะใช้ตัวนี้ประจำนะฮะ มันคือโย yamashita ขนาด 1.5 นะเล็กมากๆเลย สีลูกปลาหรือบางทีเราจะเรียกกันว่าสีทูน่านะ เนี่ยตัวนี้คือทีเด็ดของแสมสารเลยสำหรับผมนะครับ มาทุกครั้งก็จะใช้ตัวนี้ เราจะเก็บตัวเล็กๆเนี่ยได้เป็นถุงได้เป็นกระสอบก็ใช้ตัวนี้นะฮะหรือว่าถ้าวันไหนหมึกเข้าน้อยโยไซส์เนี่ยครับหมึกเขาจะจับไม่ระแวง และสีที่เป็นธรรมชาติเนี่ยเขาก็จะไม่ระแวงเขาจะชอบเขาจะตามเขาจะไล่นะฮะบางทีสีสันที่มันฉูดฉาดเกินไปสีชมพูสีส้มอะไรที่เราชอบใช้นะ บางครั้งมันก็ไม่ใช้ไม่ได้ผลนะ แต่มีผมก็มีมาเกือบทุกสีแหละแต่ว่าก็จะเลือกใช้แค่ตัวสีทูน่าตัวนี้เท่านั้นนะครับ แต่ข้อเสียของเขาก็คือเขาเบามากครับตัวนี้ไม่ใช่ตัวดีฟนะฮะตัวนี้ก็6 กรัม ถึงเขาจะจมเร็วก็เหอะแต่ว่าเขาตีไม่ให้ออก เขาจะตีไปแค่ประมาณระยะไม่ถึง10 เมตร <laughs> ยิ่งสวนลมชายฝั่งไม่ต้องพูดถึงครับตีไม่ออกแน่ๆเลยแต่ว่า ใช้ได้นะทริปที่มันผ่านมาก็เชื่อใจได้ครับไม่เคยทำให้ผิดหวังได้ตัวทุกครั้ง ครั้งนี้ก็เช่นกันได้มาตัวหนึ่งแต่ก็จะตีสีนี้ทั้งคืนนะฮะหรืออาจจะบางทีถ้าเกิดเงียบๆมากหรือถ้าเกิด หมึกจับของใครสีอื่นก็อาจจะเปลี่ยนสลับไป นะครับ แล้วดูกันต่อว่าจะได้ตัวเพิ่มตอนกี่โมงนะฮะตอนนี้ก็ สามทุ่ม 10นะครับดูต่อครับ และอีกอย่างนะครับการตกหมึกชายฝั่งแบบนี้ถ้าเราได้ลูกหมึกตัวเล็กๆเนี่ยฮะเราสามารถนำไปต่อยอดตกปลาใหญ่ได้นะครับถ้าเอาเบ็ดที่ตกปลาหน้าดินมาอีกสักชุดหนึ่งนะ เราก็เกี่ยวก้นเขาแล้วก็ตีออกไปนะตีออกไปในระยะที่เลยแนวไฟไปสักนิดหน่อยก็ได้ครับแล้วก็ ให้ตะกั่วถึงพื้นแล้วก็รอเปิดหน้าลอกไว้นะครับก็รอ อาจจะมีโอกาสได้พวกปลาที่เข้ามากินปลาหมึกปลาชายฝั่งพวกปลาสากอะไรพวกนี้หรือว่าปลาที่เขาเรียกปลาน้ำดอกไม้อะครับ ก็มีโอกาสได้ปลาใหญ่นะ ก็สนุกดีจริงๆมันจะมีพวกข้างปานขี้เหม็น ข้างกะเพราเห็ดโคนเนี่ยอยู่ตามเนี่ยด้านหน้าเนี่ยเต็มไปหมดเลย แต่ถ้าเกิดเราใช้เหยื่อที่เล็กมากๆก็จะเจอพวกนกกระลิงอะไรพวกนี้ฮะปลา เล็กๆปลาเหยื่อ บางทีก็อย่างบางคนก็ขี้เกียจตกปลาเล็กปลาน้อยมันกินไม่ได้ก็ไม่อย่าไปทำร้ายเขา เอาปลาที่เรากินได้ดีกว่า ก็เน้นตัวเบ็ดตัวใหญ่หน่อย นะครับแล้วเกี่ยวหมึก ตัวสักประมาณนิ้วก้อยอะไรประมาณนี้ตัวน้อยๆนะครับตัวน้อยๆนิ้วก้อย ตีไปตีทิ้งไว้เดี๋ยวถ้าคืนนี้ถ้าได้ตัวเล็กๆเดี๋ยวดึกๆจะตีหน้าดินทิ้งไว้ ประมาณ5 ทุ่มประมาณ5 ทุ่มนะครับ ลมแรง อยู่ดีลมก็แรงขึ้นลมพัดเข้าชายฝั่ง ปลาหมึกห่างตัว เมา เดี๋ยวกำลังตัดสินใจว่าจะกลับแล้วกลับไปนอนพักผ่อนนะครับแล้วก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้สักตี 5ออกมาหาใหม่ มาลองดูน้ำเช้าว่าจะดีกว่าน้ำตอนนี้ไหม ซึ่งไม่รู้อะไรเลยนะฮะของมันอยู่ในอนาคตจริงๆ สำหรับการวันนี้ก็ได้ตัวแรกตอนประมาณนะครับตอนหัวค่ำทุ่มกว่าๆหลังจากนั้นก็ เงียบไปเลยขาว น้ำก็หมด เมื่อยก็เมื่อย มาทรมานทำไมเนี่ย เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะฟิตซ้อมร่างกายมาให้ดีมากขึ้น เดี๋ยวมาลองดูกันว่าจะเป็นยังไงเนาะ แต่วันนี้ต้องขอ ลาไปนอน ต้องนอนจริงๆแล้วล่ะ ตานี่คือแบบไม่ไหวแล้ว คอนแทคเลนส์นี่แห้งติดลูกตาดำเลยครับตอนนี้ เพราะลมมันแรงอะลมปะทะหน้านี่ลมแรงมาก เดี๋ยวจะเหวี่ยงอีกสัก 4-5 ไม้ครับแล้วเดี๋ยวก็จะ ไปนอน ที่เมื่อคืนนะครับหนีเข้านอนไปตอนประมาณ5 ทุ่ม 5 ทุ่มกว่าๆนะครับ หลังจากที่เข้าไปเนี่ย ตอนที่อยู่หน้าห้องแอบได้ยินเสียงทั้งลมแรงมากนะฮะแต่เช้านี้ครับลมก็ไม่ แรงกำลังดีนะครับ แล้วก็ฟ้าสางอะตอนนี้ก็เป็นเวลา ตี 5นะฮะ ตี 5ประมาณตี 5:30นะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มตกหมึกน้ำเช้ากันอาจจะตกถึงแบบ สว่างเลยนะครับเดี๋ยวก็ลองดูกันว่าจะได้ตัวไหมเช้านี้นะฮะแต่เมื่อคืนเขาปิดไฟ หมึกน่าจะไม่เข้ามาแถวๆไฟแล้วอาจจะกระจายกระจายตัวอยู่นะฮะเดี๋ยวลองควานหาดูนะครับไปลุ้นด้วยกันครับว่าเช้านี้จะได้ตัวไหม ไปเลย จะบอกว่าลมค่อนข้างจะแรงนะฮะลมพัดเข้าชายฝั่งอยู่เหมือนกัน เหยื่อตัวเล็กๆเนี่ยตีออกไปนะแทบมองไม่เห็นเลยเหยื่อตกน้ำเลยตั้งสายยากมาก
คนลงไปเยอะเลย
มาแล้วหมึกน้ำเช้า <laughs> เอาจนได้ครับเช้านี้นะฮะ หลังจากตีไปไม่กี่ไม้นะฮะหมึกน้อยก็ตามเข้ามานะฮะแต่ว่ามันเล็กมากเดี๋ยวจะปล่อยนะครับแต่ว่านี่นะได้แล้วนะครับหมึกน้ำเช้า ไปลุยต่อครับตลกดี ปล่อยนะ เล็กไปหน่อย เรียบร้อยนะครับปล่อยแล้วนะ มาอีกตัวแล้ว <laughs> ตัวฟูหมดเลย ตัวเล็กอะครับ ตัวเล็กเหมือนเดิมนะค่อนข้างเบาเลยล่ะ มาแล้ว <laughs> มาแล้วนี่นะครับ หมึกตัวที่2ของเช้านี้ครับเป็นตัวที่3ของผมสำหรับทริปนี้นะฮะ เห็นไหม ไม่รู้ใหญ่กว่าตัวตะกี้นะเหมือนใหญ่กว่าตัวแรก ของเช้านี้นะ อ่ะเดี๋ยวเราเก็บไว้ใส่มาม่ากัน ความรู้สึกผมนะ ได้ไม่ได้ไม่สำคัญเลย แต่บรรยากาศตอนเช้าคือดีมากนะฮะ ดีมากๆครับ ลมเย็นเอื่อยๆนะครับ แล้วก็แสงอ่อนๆ บรรยากาศสุดยอดครับ ลองครับทุกคน ลองมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้กันดูนะครับ เกือบแล้วไหมล่ะนะฮะ ติดพวกต้นไม้ใต้น้ำนะครับ อันตรายนะฮะ ตกชายฝั่งบางทีปล่อยนานเกินไปครับ ให้เหยื่อจมถึงพื้นเนี่ยเขาอาจจะเกี่ยวพวกเศษอวนเศษหิน หรือว่าเศษขยะ หรือเศษพวกต้นไม้พวกนี้ฮะ ถ้าหลุดแล้วขาด ถ้าโยหลุดแล้วขาดเนี่ย มันเศร้ากว่าตกหมึกไม่ได้นะฮะ ก่อนจากกันนะครับ อยากจะฝากไว้ ถ้าเราตั้งเป้าหมายแล้วก็มุ่งมั่นที่จะไปให้ถึงจนเกินไปเนี่ย เราจะลืมความสุข ในระหว่างที่เราเดินทางอยู่ก็เป็นได้นะครับ ทิ้งท้ายกันด้วยภาพสวยๆของอ่าวแสมสาร แล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะทุกท่าน ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณที่ติดตามกัน กดไลค์ กด Subscribe กดไลค์ กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ทริปหน้าจะไปไหนนั้น เดี๋ยวรู้กัน โชคดีครับทุกคน สวัสดี
รักทะเลเวลามีเธอด้วยสวยสักเกินกว่า บรรยายได้แล้ว เธอคนดีจะรู้ว่ายังมี สิ่งที่มากกว่าคำว่าต้องการปะปะดาดา